สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Identity V ที่บอกนะคะว่ารอบที่แล้วนะ เป็นตัวอะไร ทุกคนเห็นไหม เป็นไปรษณีย์นั่นเองนะคะ
Okay.
บุรุษไปรษณีย์ค่ะ มาค่ะ เครื่องแรกตรงนี้เรายังไม่ปั่นนะ ส่งจดหมายไปก่อนค่ะ เอ่อ ให้ใครดี โอเค ส่งจดหมายไปให้หมอเวลอะ ส่งจดหมายแห่งความเยือกเย็นให้ผู้รอดชีวิต จากการถอดรหัสเครื่องเข้าหนึ่งครั้ง โอเค ขอโทษอะไร โอ้หมอ หมอช็อก after shock โอ้ย เปิดมาก็อย่างนี้คืออะไรอ่ะ หมอเขาอยู่เฉยๆหรือเปล่าทุกคน เมื่อกี้นี้ใครเห็นอะไรไหม คืออะไรอ่ะ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ต้องชนะหรือเสมอในเกมนี้ด้วยนะคะ อันนี้ขั้นสูงแล้วมันถึงจะรอดค่ะ มา อย่างนี้น่าจะไม่มีใครมาช่วยนะคะ ฮันเป็นใครอ่ะ อ๋อ ฮันเป็น เขาเรียก อ๋อ ไม่อยากให้เขาส่งมาหาเราค่ะ เอ่อ แม่มดสาวแล้วกัน ไป มีแมวมา กด skill check เล่นกับแมว บึ้มบึ้มพุ่มพุ่ม เฮ้ย ไม่มีใครไปช่วยอ่ะ เราก็อยู่ไกล สงสัยนักโบราณเมื่อกี้จะไปช่วยหรือเปล่า เห็นไหมเวลาเราส่งจดหมายแล้วตัวเราจะเป็นออร่าสีแดงๆนะ เสร็จละ เดี๋ยวเราคงต้องไปช่วยนะคะ ถ้าล้มอีก ไม่ชอบพายุหมุนนี่เลยอะ ล้มแล้ว มา เดี๋ยวเจ๊ไปช่วยเองนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เราจะไปหรือไม่ไป เราไม่อยากให้ฮันรู้ว่าเราอยู่ไหน เนี่ยเขาส่งมาแล้วเนี่ย เราจะเอาอะไรดี ข้ามหน้าต่างเร็ว หายเจ็บเร็ว เออ บลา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  มันก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่แค่นี้นะคะ อืม ดูออร่าเป็นสีม่วงสวยเนาะ หัวใจเต้นแรง ไม่ชอบเลย โอ้ โดนไปแล้ว เรามีไทยนะคะ ไป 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 เครื่องไหนอะเขาถอดจะใกล้จะเสร็จแล้วอะเมื่อกี้เครื่องไหน แพ้อะยังไงก็แพ้เกมเนี้ย อะไรเนี่ย เครื่องนี้หรือเปล่าอ่าใช่เครื่องนี้ เราเจ็บเราไปช่วยไม่ได้แล้วนะ แม่มดสาวก็ต้องทำอะไรสักอย่างแม่มดสาวไม่มาทุกคน ก็ต้องส่งจดหมายไปวิ่งเร็วเนี่ยอ่ะไปวิ่งเร็วๆอ่ะวิ่งไปค่ะ อ่าหันมานี่แล้ว เวลาเปลี่ยนแปลงเป้าหมาย แม่มดสาวรู้ว่ายังไงฮันก็ต้องมาหาเราอะอะไรเนี่ย เล่นไม่ช่วยกันอย่างนี้น่าจะยากนะทุกคน เซ็งอะเกมแรกก็เซ็งเลยอะไม่อยากเล่นต่อแล้วอะอยากเลิก คือปล่อยเลิกเลยก็ไม่ได้ทำใจไม่ได้ไม่เคยเลยนะไม่เคยปล่อยเกมทิ้งเลยแม้แต่เกมเดียวทุกคน อ่านหันไปนู่นแล้วกลับมาถอดต่อ มา ต้องส่งจดหมายอีกทีแล้วอะ โอ้เสียงดัง ส่ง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 ทางลับไปเลย อย่าเพิ่งล้มนะ ถอด ถึงมันจะดูลิบหลี่ก็ตามดูถอดเร็วมากเลยทุกคน เสียงดัง ล้มไปแล้ว ฮันไม่จับด้วย ฮันจะมาหาเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แม่มดสาวฮิวตัวเองเข้า หนีเร็ว ฮันก็จะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะทุกคน ตรงนั้นไปไม่ได้ จะไปไหนดีกว่าไปไม่ได้จ้า เอ้าคิดว่าเราจะข้าม skill หลบนี้นะคะ อาชึบอาชึบอาชึบยึบยึบอายึบยึบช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 ึบเอาเอาฟาดไม่ทันค่ะ เฮ้ยแม่มดสาวไม่ลุกอะ เซ็งเลยทุกค คน กดยอมแพ้เถอะนะ คือใจแบบเพื่อนไม่ไม่ไม่เล่นแล้วอะทุกคนมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เพื่อนไม่เล่นแล้วมันยากมากเลยอะ แพ้นะคะเกมนี้เดี๋ยวขอเล่นอีกเกมแล้วกันเนาะโอเคทุกคนมีคนมาให้กำลังใจด้วยรู้ว่าหงุดหงิดแล้วเริ่มหงุดหงิดแล้ว มา ส่งจดหมายก่อนเลยใครจะเป็นผู้โชคดี ให้ผู้อย่างรู้แล้วกันเพราะผู้อย่างอ่ะ อันมานี่อ่ะก็เป็นเพราะเราใช่ปะถ้าตายครั้งนี้เออผู้ล่าอยู่ใกล้ตัวฉันใครน่ะแวบแวบแวมแวมใครเอ่ย <gasps> แจ็คฉันไม่รอดแน่เพราะเขามีหมอกจางๆและควัน จริงๆจะบอกว่า เพิ่งไปดู skin แจ็คมาเมื่อกี้ จริงโอ้แจ็คกับตาปิ๊บปิ๊บนี่มันแบบ รุนแรงเลยนะไม่รอดทุกคน แต่เราก็พยายามนะเราพยายามแล้วมันได้แค่นี้จริงๆ มันได้แค่นี้จริงๆอู้ นก นกสวยมากนกสวยจริง เอ้ย หมอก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 เฮ้ยชุบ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  รอดไปแล้วหนึ่ง โหสุดยอดเลยอ่ะ หืมเห็นนกเมื่อกี้ปะ ฉันจะชอบผู้อย่างรู้จริงๆอยากจะขอแต่งงานเลยนะถ้าใครส่งนกไปอย่างเงี้ย แจ็ค เพิ่งไปดู skin แจ็คมา แล้วก็ไปดูลีลาท่าทางมาเมื่อกี้นี่เองก่อนที่จะเข้าเกมไงมันมีให้รอห้องแล้วดูนู้นนี้ได้ใช่ปะล่ะ ก็เพิ่งไปดูมา แปะสติ๊กเกอร์ไปก่อน รัวๆล้มคนแรกโอ้มีคนมาช่วยด้วย <laughs> รู้สึกอายจัง โอ้แม่มดสาว เอ้าแม่มดสาวดึงตรงนี้ก็คือเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเหรอ เออมาให้ใครดีให้ใครดีให้ใครดี ให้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 ผู้อย่างรู้ผู้อย่างรู้โดนไล่ไม่ใช่เหรอ ให้ผู้อย่างรู้บางทีมันตัดสินใจยากมากนะทุกคนจะให้ใครมันสับสนไปหมด โอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าอัตโนมัติให้นะคำพูดอ่ะ เดี๋ยวจะไปช่วยเอง เอา วางทำไม เอาวางทำไม วางผู้อย่างรู้ทำไมเมื่อกี้ ใครรู้บอกหน่อย <laughs> แจ็คนี่คือน่ากลัวคือมีหมอกต้องไปช่วยสองคนทุกคน ไปช่วยคนเดียวไม่ได้นะต้องไปสองคน เอาส่งฮอนคูไป โอ้ยเนาะหลบหลบได้เอ้ย เอ้ยเอ้ย เก้าอี้เป็นทีหนึ่ง ตีคนนี่แหละ ไป เหงื่อแตกเลยทุกคน เหงื่อแตกเลยอะตึงอะตึง ส่งให้ใครไปดี เจ็บหายเจ็บเร็วๆคาร์บอยไปไหนอะ นึกว่าจะมาช่วยกันฮิวไงไปที่อื่นดีกว่าไม่อยากอยู่แถวนี้ละ โหเหลือสองเครื่องทุกคน สวยงาม เจ็บหนึ่ง คาร์บอยจะไปช่วยทันไหม ชอบจัง อย่างเงี้ยโอ้โห อาชึบอาชึบอาชึบ โอ้ยหมอก โดนไปแล้วช่วยไม่ทันอ่ะ อุ้ย คือคือว่าถ้าไม่มีไทยหรือว่าดึงมามันก็ตายเลยไง ก็ต้องแยกแล้วล่ะอืมต้องแยกแล้วล่ะทุกคน ถ้าจะขนาดนี้แล้วแล้วก็ เฮ้ย อืม จะรอดไหมอ่ะจะชนะอะเปล่า หันมานี่ <laughs> ไปดีกว่า หันชอบ skin นะดิ skin unlimited นะคะ อันนี้ได้ฟรีนะคะไม่ได้ซื้อค่ะ ติด skin อ้าวปั๊บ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 นี่ฟาดหัวไปหนึ่ง สวยมากแม่ แม่น่าจะตายเร็วๆนี้นะลูกๆค่ะ จะล่วงไปไหมกระโดดลงไปเลย และลืมไปว่ามีปิ๊บปิ๊บ จะลงมาทำไมกะว่าหันสวนไปปุ๊บปุ๊บ พี่พอ ดิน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  ดิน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  เอ่อจะมีคนมาช่วยไหมนะยังหวังยังหวังให้ใครมาช่วยเหรอไม่มีทางอย่าช่วยเลยนะ เพราะว่าเขาวางลูกตาปิ๊บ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 อะทุกคน มันวิวากอะ แม่มดสาววิ่งมาละ คาร์บอยปั่นอยู่ เครื่องเจ็ดสิบสี่ ก็อาจจะอาจจะอาจจะนะทุกคน โอ้โอ้โดนตีไปแล้วหนึ่ง โอ้ยไม่ทันอะ ไม่ทันปะ <gasps> อะอย่างเงี้ยก็ถือว่าเขามีกำลังใจที่จะเล่นทุกคนแม้ถึงมันจะแพ้มันก็แพ้อย่างสมศักดิ์ศรีถึงมันจะชนะถึงมันจะเสมอถึงจะอะไรมันก็สมศักดิ์ศรีไปดูกัน ว่าเขาเล่นยังไงต่อ แม่มดสาวขึ้นมาได้ด้วยเหรอเอ้ยหลบเก่ง โอ้ยลงไปแล้วอัดจุดด้วย สวย มีสี่ปิ๊บนะทุกคน เอาทางลับอยู่ตรงนี้ จะไปไหนเอา มาไล่ค่ะบอยไม่น่ารอดหรอกนะติดสักขนาดนี้ ดูแจ็คเดินเร็วยิ่งอยู่ในหมอกยิ่งเดินเร็วทุกคน แม่มดสาว ขอรหัสปุ๊บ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 สองสี่ห้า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 หกหกสองห้าหกหก หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง สองห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าคาร์บอยนั่งไปแล้วค่ะ แจ็คเป็นคาร์บอยอะ ยังไงก็แม่มดสาวออกไปก็จบนะ โอเคอย่างเงี้ยถือว่าไม่น่าเกลียดทุกคนแต่เมื่อกี้มันน่าเกลียดเกินไปอันนี้เป็นเพราะโดนตีคนแรกของคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอยากให้เล่นตัวไหนอีกคอมเมนต์โลดเลยนะคะถ้ายังไงไปละค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ